นี่นะคะเราก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีที่ได้สกุชี่กับสลามค่ะ เดี๋ยวเราขอหลับตาแล้วกัน เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ไหม ไหม
แล้วแต่
เอาเลยนะ มันถูกปะ มันของใครอ่ะ ใครอ่ะ แนวนี้ ตรงๆนะคะ C ค่ะ ใครที่ได้ก็มารายงานตัวด้วยนะคะ ก็คนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะมีเป็น อิงค่ะ มารอนค่ะ พิงกี้ค่ะ เกรซค่ะ กัสค่ะ เอ้าแล้วพี่มิวหายไปไหน พี่มิว มิวค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ ถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ให้มารายงานตัวด้วยนะนี่ แนวนี้นะคะ บ๊ายบาย